สวัสดีครับ อยู่กับผม Bobblebee Channel เช่นเดิมนะครับผม อ่า วันนี้ผมก็จะมา รีวิวตัวละครส้มนะ ก็มีเพื่อนๆขอกันมาหลายตัวนะ ก็ อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าทองผมก็มีจำกัดเนาะ ต้องเอาไปใช้อัพตัวละครอีกก็ คลิปก็อาจจะออกไปช้าหน่อยนะครับสำหรับรีวิวตัวละครนะ อ่า คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวละครส้มก๊กวุยนะ อ่า นั่นก็คือโจผีนะครับ พร้อมกับ จะมาอธิบายนะว่าทีมแปดเนี่ย แบบลงรายละเอียดเลยนะว่าเล่นยังไงนะครับ ควรเล่นแบบไหนบ้างนะฮะ อ่า แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือนะ ผมก็จะมารีวิวตัวคุณ เอ บี ซี ให้ดูนะ อันนี้ต้องย้ำนะว่าถ้ามีเวลาเหลือคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดมันนานมากผมก็อาจจะยังไม่รีวิวคลิปนี้นะ อาจจะเป็นคลิปถัดไปนะครับผม อ่า เพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลานะ ก็ มาเชื่อมตัวกันเลยนะ ตัวที่ผมจะรีวิววันนี้ก็คือ โจผีนะครับ อ่ะ สุ่มมาหนึ่งตัวนะฮะ อ่า โจผีผมก็อาจจะของไม่ได้สุดนะ เพราะว่า ผมเพิ่งรีของออกจากเสี่ยวเกี้ยวไปนะ อ่า ตอนแรกเนี่ย ถ้าดูคลิปก่อนๆนะ มันก็ อ่า ตัวเสี่ยวเกี้ยวเนี่ย เขาจะ ประมาณแปดดาวนะ แล้วก็เป็น อาวุธทองนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ห้าดาว เลเวลห้าแล้วนะครับ แล้วก็ อาวุธสาตาก็เหลือแค่แดงนะ เพราะว่าผมเอาไปทำจูล่งหมดแล้วนะครับผม ก็ อ่ะ เดี๋ยวเอามาลงทีมนี้นะ มันก็จะลงเป็นตัวสำรองเช่นเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอจัดพันธนาการก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไป อธิบายกันนะว่าโจผีเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผม skill เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปอธิบายกันอีกทีนะครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็ จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้ง พันธนาการนะ แล้วก็ อ่าเปิดสมุดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามา รู้จักกับตัวละครกันดีกว่านะครับผมว่าโจผีเนี่ยเป็นตัว ใช้ skill อะไรยังไงนะครับ อ่าโจผีเนี่ยก็จะเป็นตัวสร้าง damage เวทอีกหนึ่งตัวนะครับผม อ่าแล้วก็มีตัวคู่ประสานโจมตีด้วยนะครับ ก็เป็นเอ็นสี่นะครับผม ซึ่งก็คือภรรยาของโจผีนั่นเองนะครับ อ่าเรามาดูกันนะว่า skill ultimate เขาทำงานยังไงนะ สร้าง damage เวท หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ให้กับเป้าหมายใกล้เคียงศัตรู หากโจมตีเป้าหมายมากกว่าสามคน อืม เหมือนตีสุ่มนะ เขาไม่ได้บอกนะว่าเขาจะตียังไงนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูตอนเราทดลองกันอีกทีนะ อ่าต่อ อ่า ตอนบวกห้านะครับ อันนี้จะเป็น status สำคัญนะ อ่า ต่อสู้รอบที่หนึ่งสร้าง damage เพิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้ ส่วนตอนบวกแปดเนี่ย อ่า หลังสังหารเป้าหมายได้ก็จะฟื้นฟู ฟื้นฟูเลือดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ตัวเองนะ โอ้ ถือว่าเยอะมากเลยนะเนี่ย อ่า ส่วนตอนบวกสิบนะครับ แต่ละรอบจะฟื้นฟูโทสะตัวเองหนึ่งแต้ม ถ้าเกิดโจมตีมากกว่าสองคนก็จะเพิ่มสองแต้มนะครับผม อ่า ส่วนมาตอนบวกสิบสองเลยนะ หลังจากไล่ skill เนี่ยจะโจมตีเพิ่มเติมทั่วไปติดคิด้วยนะ หนึ่งครั้งนะครับผม โอ้ แล้วก็เพิ่ม damage อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ โอ้ ส่วน status ศาสตราก็ถ้าเกิด เป้าหมาย skill เนี่ยลดลงทุกๆหนึ่งคน damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ๋อ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเป้าหมายยิ่งน้อยลงเนี่ย เราก็จะยิ่งตีแรงขึ้นนะสำหรับโจผี <coughs> อ่าแล้วครับ คนในกิวผมเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย อะไรโกงโกงครับตาโอครับผม คุณโออาร่านะครับ อะไรโกงโกงครับผม โอลาล่านะ อ่า คุณยูจีนเขาได้มาสายฟ้านะ เนี่ย แอบไปส่องเขาสักแป๊บหนึ่งนะครับว่า โอ้ มาสายฟ้าแดงนะครับ นี่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย โอ้ รัตติการก็แดงนะ อื้อหือ สายหมกครับคนนี้สายหมก ทั้งคู่อะครับ อ่ะเอาล่ะเรานี้เรามาอธิบายหลักการเล่นทีมแปดแบบละเอียดเลยนะ <coughs> โดยจากคลิปที่ผมเคยอธิบายไปตอนแรกนะ ก็คือ ให้ลงตัว damage หนึ่งตัวแบบนี้นะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นตัว buff damage แล้วก็มีตัวแท้งหรือตัว heal อะไรยังไงก็ได้นะ
ในเมื่อข้ารับภารกิจมาแล้ว
แต่
ย่อมต้องทำให้สำเร็จ
ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะลงตัวอะไรก็ได้นะ ซึ่งมันก็ต้องอยู่กับ ตัวละคร damage หลักที่เราเล่นด้วยนะ อ่า เดี๋ยวผมยกตัวอย่างแบบโจผีอย่างนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยโจผีเนี่ยเป็นตัวที่ damage อาจจะไม่ได้จบขนาดนั้นนะ อาจจะไม่เหมือนพวก อ่าฮองตงอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งสิ่งที่เราควรมีกับโจผีเนี่ย อ่า อย่างเช่นผมเนี่ย อ่า ไม่มีหินบ้าเลือดล่าจิตอะไรอย่างนี้นะ นี่นะ ทุกคนเห็นนะว่าผมไม่มีเลยนะ อ่า สิ่งที่เราจะเอามาทดแทนได้ในช่วงนี้ก็คือ พวกตัวละครสร้างสถานะนะ อย่างที่ผมใช้ก็คือเนี่ยนะ
รักษาแผ่นดิน
เจียนหนเฟิงนะครับผม
ภาระหน้าที่ให้สตรีแบกรับ
ซึ่งตัวละครพวกนี้ก็เป็นตัวสำคัญสำหรับทีมแปดนะ
ดาบกล้า
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยทีมแปดเนี่ยควรจะมีตัว damage สองตัวนะครับอ่า
สร้างผลงานเลื่องลือ ข้าจะไม่ทำให้เจ้าตาย แต่ข้าจะทำให้เจ้าทรมาน
ไม่เหมาะกับตัวเดียวนะ ถ้าเกิดตัวเดียวเนี่ยผมว่ามัน ค่อนข้างทำอะไรไม่ค่อยได้นะสำหรับผมนะ สำหรับผมคือควรมีสองตัวนะครับ คือตัวแรกเนี่ยเอาไว้
งานเลื่องลือ
จ่าย damage ให้แบบว่าอีกทีมเนี่ยลดเลือดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ แล้วก็เอาตัว damage ที่เป็นตัวหลักของเราจริงเนี่ยที่ลงสำรองเนี่ยมาเป็นตัวปิด job นะ ซึ่งวิธีเนี่ยมันจะทำให้ ทีมแปดเนี่ยมันได้เปรียบมากกว่าทีมสี่นะ เพราะส่วนมากทีมสี่ก็จะเล่นตัว damage แค่ตัวเดียวนะ ซึ่งที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น damage สองตัวนะ ก็คือ
งานเลื่องลือ
อ่า ถ้าเกิดดูจากทีมหลักที่ผมเล่นนะ
ผู้แข็งแกร่งที่แท้จริง
อ่า เดี๋ยวผมจะ
ย่อมรู้ทิศทางของโลก
เปลี่ยนตัวละครให้ดูนะ ที่ผมเล่นใช้ประจำเลยนะ
ประมาทสาวอย่างข้านะ
ก็คือทีมหน้าตาแบบนี้เลยนะ
ความวุ่นวายทุกอย่างก็จบลง
นี่นะตัวหลักเราก็จะเห็นว่าเนี่ยนะ ผมจะมีตัวแท้งนะครับ ตัวทำสถานะนะหนึ่งตัว ตัว buff สามตัวนะ แต่ในอนาคตเนี่ยผมก็จะเพิ่ม ตัว heal เข้ามาตรงนี้หนึ่งตัวนะ ชัวร์ๆนะตัว heal
ไร้ปัญญารักษาแผ่นดินกลับผลักภาระหน้าที่ให้สตรีแบกรับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะ ต้องคิดก่อนนะว่าตอนนั้นนะมีอะไรให้เล่นบ้างนะ แต่ที่แน่ๆก็คือจะมีแค่ที่ผมคิดไว้สำหรับทีมผมนะสองตัว buff damage หนึ่งตัวสร้างสถานะนะ อ่า ตัวนี้ก็นับว่าเป็นตัวสร้างสถานะไอไทสูจู้ทรงธรรมเนี่ยก็ สถานะเจาะเกาะนะ ตัวนี้แต่ก็เป็น damage ได้ด้วยนะ แล้วก็มีตัวแท้งนะ อันนี้จริงก็คือตัวตายตัวแทนนะครับผม
นักรบในตำนานทุกคน
อ่า จริงๆแล้วไอ้สองตัวเนี้ยเอาเป็นตัวตายตัวแทนเฉยๆนะ แล้วก็เอามายืน buff damage เท่ๆนะครับผม เพิ่มพลังโจมตีนะ แล้วก็เนี่ยนะกวนอูผมเป็นตัวสำรองนะ ก็เป็นตัว damage หลักของทีมนะ อ่า แล้วก็จะมีเสี่ยวเกี้ยวนะ ที่เอามาใช้
น่ารักเหมือนกระต่าย
สำหรับใช้ให้กวนอูออก skill อีกรอบนึงนะ
ว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุข
อ่า ส่วนทำไมตัวหลักผมถึงไม่แปลงเป็นเสี่ยวเกี้ยวนะ เพราะว่า กว่าที่เวลาทีมที่ผมเจอแต่ละทีมเนี่ย
ทุกอย่างต้องจบลง
อย่างผมตีกับคนนี้นะครับ ตีกับคนนี้ คนนี้นะฮะ ซึ่งตัวหลักผมไม่ได้ยืนนะครับผม ก็คือโดน skill ทีเดียวก็ตายนะฮะ ก็เลยใช้เป็นบางทองนะครับ เอามายืนโง่ๆเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งหลักๆจริงๆที่ผมเล่นเนี่ย ถ้าไล่ตามของนะ ก็มีนี่นะหนึ่งตัวนะครับ สองตัว
ข้า
นี่ฮะสามตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวที่สี่นะ จริงๆก็จัดของเหมือนทีมสี่เลยนะ เน้นแค่ทีละตัวนะครับผม
ษาแผ่นดิน
ส่วนที่เหลือก็ยังไม่ได้เน้นอะไรมากนะ ก็ แค่มีอะไรก็ยัดยัดใส่ลงไปนะครับผม
ข้าขอสาบานว่าจะร่วมทุกข์
ซึ่งจริงๆแล้วทีมแปดเนี่ยก็
ตายกับพี่
หลักๆก็ต้องเล่นประมาณนี้นะ และของสำคัญสำหรับทีมแปดนะนะก็คือ นี่นะกลศึกรอโอกาสนะ อันนี้ของสำคัญมากเลยนะ เพราะว่ามันจะช่วยกันการเราโดนไหลจากพวกตัวไหลได้นะ พวก กำเหลงฮ่องตงอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า ตัวหลักๆที่ลงเนี่ยส่วนมากมันจะบางเนาะ
ข้าเป็นชายรูป
ในช่วงต้นๆเกมเนี่ย แล้วก็จะมีกลอันเนี้ยมาช่วย
ต้องทำให้สำเร็จ
ให้เราแก้ปัญหาณจุดนั้นได้นะ ซึ่งโกงนะครับอันนี้ผมพูดเลยว่าโกงมาก <coughs> ส่วนทีมแปดเนี่ยยังไม่ควรรีบลงนะ จริงๆแล้วอะ ผมแนะนำว่าควรทำของให้มีตัว damage สักสองตัวก่อนนะ เราค่อยเริ่มทำทีมแปดนะ ส่วนอ่าที่ อาจจะมีบางคนทำนะที่เป็นตัว damage หมดเลยนะหกตัวนะ แล้วก็เป็นตัวตัว buff damage นะหกตัว แล้วก็เป็นตัว damage ตัวหนึ่งนะ อ่าทีมนั้นน่ะผมว่าช่วงต้นเกมอ่ะอ่าก็พอเล่นได้นะ แต่พอถึงช่วง late game แบบพวกผมเนี่ย
ใต้อานัต
อยู่ไม่ได้นะครับ ยังไงก็ยืนไม่ได้ เอาเป็นว่าแค่เซิร์ฟเพื่อนๆมีแค่ อ่ากำเหลงเก่งๆ หรือกวนอูเก่งๆโผล่มาสักตัวเนี่ยก็คือจบเลยนะ
เปลี่ยนแปลง
แล้วหลังๆนี้ไม่ต้องพูดถึงนะว่าไอ้พวกตัวไหลทั้งหลายเนี่ย มันตีแรงมากเลยนะ อ่าอย่างกำเหลงเนี่ยถ้าของถึงนะมีกลไฟอันนึงนะก็คือจบแล้วครับ ไหลยาวๆเผลอๆ ถ้าเกิดตัว damage เรามีตัวเดียวเนี่ยลงไปปิดเขาไม่ได้เนี่ยก็ จบนะครับ ถ้าทำ skill เขาไม่ตายเนี่ยเราก็ตายเองนะฮะ แต่ถ้ามีสองตัวเนี่ย บางครั้งเนี่ยพลังเราเราเยอะกว่าใช่ไหม ไอตัว damage ตัวแรกเราเนี่ยอาจจะทำให้เลือดเขาเหลือสัก ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเขาตีตัว เราตายไปตัวหนึ่งใช่ไหม เลือดเขาอาจจะยังไม่ทันเด้งเต็มอะ แต่ไอตัว damage หลักเราเนี่ยสามารถลงไปปิด job damage ตรงนั้นได้เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์มากกว่านะสำหรับผมนะ ซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าทีมแปดเนี่ยควรมีตัว damage สักสามตัวเลยนะที่จริงอะ แต่เบื้องต้นยังไงก็
ขาวของมัน
สองตัวไว้ก่อนนะครับ ของมากของน้อยผมว่าดีกว่า เพราะจากที่ผมลองมานะ ผมว่าสองตัวเนี่ยจบสุดในช่วง อ่ากลางเกมยัน late game เลยนะ ก็หลักๆทีมแปดก็ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไป ทดสอบโจผีกันดีกว่านะ ว่า จะพออยู่ได้ไหมในช่วงสถานการณ์ late game แบบที่ผมอยู่นะครับ แต่ผมว่าถ้าของมันถึงถึงของสุดๆหน่อยเนี่ยผมว่ามันก็ น่าจะอยู่ได้นะ อันนี้ผมปั้นมาไม่สุดด้วยแหละประเด็น อ่าเรามาดูกันนะครับ ถ้าไทสูจู้ผมไม่ออกลงหมดซะก่อนนะ อ่าแล้วเราได้เห็นโจผี skill แล้วนะ ก็ไม่รู้จะ work หรือเปล่านะ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับโจผี อืม ดูภาษีแล้วมันน่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ
สาวงามหอมหวน จิตใจชั่วร้าย
โอ้โห ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โจผีของเรา <coughs> เดี๋ยวเราลองอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือพลังผมน้อยกว่าด้วยนะ ถ้าได้เปิดก่อนอาจจะได้เปรียบมากกว่านี้นะ เพราะว่าเราเล่นตัวซ่อมเราก็ต้องขอเปิดก่อนนิดนึงนะ
สาวงามหอมหวน
ผมว่าเหมือนตัวที่มันไม่ได้อยู่ในขอบเขตจะโดน damage เยอะมากกว่าอีกนะครับเนี่ย โอ้ เหมือนว่าไล่โจมตีจะแรงมากเลยนะครับสำหรับโจผี แต่เหมือนว่า skill ทำ skill ultimate เนี่ยผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราลองไปตีคนอื่นก่อนนะ คนเมื่อกี้เขาอาจจะ แข็งแกร่งเกินไปสำหรับโจผีเรานิดนึงนะครับ นี่ดีกว่านะฮะ เอาห่างๆหน่อยนะฮะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ โอ้ แรงอยู่นะครับ พอมาเจอคนนี้นะฮะ
หมอเทวดา มาเป็นหมื่นหมื่นชิ้น เหมือนฝันสิวเหรอ เทพผีดับสูญ
อืมกวนอูผมกลับบ้านเก่าไปแล้วนะ
ชั่วร้าย
อืม เหมือน skill สุ่มนะครับผม เหมือน skill ตัวหนึ่งแล้วก็เหมือนกระจาย damage ออกไปเพื่อนข้างๆให้ให้เพื่อนข้างๆแบบนี้นะ ซึ่งแพ้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ย
ชั่วร้าย
เทพผีดับสูญ ซื่อสัตย์กล้าหาญขุนเขาหนักแน่น
อ๋อ ไม่น่าจะแพ้นะครับ ผมคิดว่านะ
เทพผีดับสูญ ล่าวิญญาณ
โอ้โห แล้วโจมตีแรงมากเลยนะครับ นี่ผมว่าเหมาะเป็นตัวเปิดนะ ถ้าใครเล่นก๊กวุยแบบทีมแปดอะไรอย่างนี้นะ ผมว่าเอาโจผีเปิดนะ แล้ว เอาแบบพวกซูมาอี้หรือเตียวเลี้ยวเคาทูเตียนอุยอะไรอย่างนี้มาเป็นตัวเก็บผมว่า อาจจะ work นะ แต่ผมไม่ได้ลองอ่าแบบคู่ประสานโจมตีนะ เพราะว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลขกลมๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ต้องหา test กับทีมอื่นนะ
ในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะเล่นลำบากเหมือนกันนะ ถ้าเอาแบบมาเล่นแบบ เป็นโจผีตัวเดียวเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบอัพดาวตันสัตตาตันอาจจะ อาจจะแรงขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีแบบล่าเลือดล่าจิตอะไรก็อาจจะช่วยได้อีกหน่อยนะฮะ อ่าแต่ถ้าใครอยากดูรีวิวแบบเป็นทีมสามก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปขอยืม ตัวคนในกิลมารีวิวให้นะครับ พอดีว่ามี คนเขาเล่นทีมสามอยู่พอดีนะฮะ โอ้อันนี้คือโจผีไม่ได้ออกลงอะไรเลยนะครับ อาจจะต้องขยับขึ้นไปหน่อยนะ นี่เขาก็ทำทีมตีบอลนะ ซึ่ง ผมว่าไม่น่าจะได้เห็นอะไรแล้วนะสำหรับทีมนี้ ก็เอาเป็นคนนี้ดีกว่านะ
สามร้อยหอมหวน
โอ้ยแรงมากเลยนะครับ แต่จะไม่ได้เด่นมากขนาดนั้นนะ โจผีสำหรับความคิดผมนะ เหมือนว่าเขาตี เหมือนจะสุ่มตีหนึ่งตัวนะ แล้วก็แบบว่า อ่า เหมือนกระจาย damage ให้เพื่อนข้างๆไปด้วยนะฮะ คือมันไม่เหมือนเขาไม่ได้บอกว่าจะตีกี่ตัวนะ จริงๆผมว่ามันเป็นตัวตีแค่ตัวเดียวนะ แล้วเหมือนว่าถ้าเกิดมีคนยืนอยู่ข้างๆเนี่ย damage มันก็จะกระจายออกไปอีกกลายเป็นตีสองตัวสามตัวแบบนี้มากกว่านะ จากคำอธิบายของที่เกมเขียนไว้นะ ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ เพราะเนี่ยนะเขาบอกแค่ว่า ให้กับเป้าหมายใกล้เคียงศัตรูนะ ก็คือเหมือนถ้าไม่มีคนอยู่ข้างๆเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราตีตัวเดียวนะ ก็ ผมว่าอาจจะ เหมาะสำหรับเวลาเจอพวก ทีมหกทีมแปดนะ โจผี ถ้าเราไปเจอกับพวกทีมสามเนี่ย ผมว่าเขาอาจจะแก้ทางเราได้ง่ายนะ อาจจะเอาแท้งมาดักยืนหน้าเราตัวเดียวแล้วก็ยืนแบบ บนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งแบบนี้เลยนะ ซึ่งก็อาจจะไม่ work เท่าไหร่นะครับสำหรับผม เดี๋ยวลองตีคนนี้ดูนะ นี่นะทีมสาม หนึ่งเดียวนะครับ หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดที่ยังเล่นทีมสามอยู่ แต่ผมว่าเขาคล้ายคลับคาจะมีอีกคนนึงนะ นี่นะห้องตรง นี่นะครับที่ผมบอก มันก็จะกันได้แบบนี้นะ คือฮองตงก็จะไหลเราไม่ได้นะเนี่ยฮะ งั้นเขาไหลเราสนุกเลยนะครับ อืมฮะยิงไม่เลิกเลยนะฮะ
ยักษ์ร้ายกังขัง
แพ้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย
ขุนเขาหนักแน่น
อ่าผมว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะฮะฮองตงนะครับ ตีไม่เกรงใจเขาทูผมเลยนะ อ่าสู้ไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ย โอเค ก็ วันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวตัวคุณ เอ บี ซี นะ เดี๋ยวเป็นคลิปถัดไปนะ อันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกทีนึงนะ ก็คลิปนี้ก็สำหรับโจผีคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ อ่า เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยผมจะมารีวิวตัวอะไรก็เดี๋ยว รอรับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ